กราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพ เรายินดีที่ได้พบในวันนี้ ผู้มีเกียรติและคุณแม่ที่แสนดี เราทุกคนบนเวทีแสนภูมิใจ จากโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา มีเรื่องละครมาเสนอให้ เป็นละครคุณธรรมน้อมนำใจ เรื่องจะเป็นเช่นใดโปรดติดตาม
Good afternoon, Honorable Committee. We are from Chaibadan Vitaya School in Lopburi. Today, we proud to show you the moral story, which the story talk about immoral law and mother. So, how it went? Let's enjoy the play. Kindness, Mom!
หนึ่งครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูก รวมกันผูกทุกคืนวันวันสุขี เหตุเนื่องด้วยเป็นครอบครัวฐานะดี ทุกอย่างมีพร้อมพรันอย่างต้องการ มาวันหนึ่งมีเรื่องยุ่งบังเกิดขึ้น เมื่อจุดยืนของครอบครัวอวสาน สะใภ้เกลียดแม่สามีว่าขอทาน ทรมานมากกว่าตายทั้งเป็น
แก่เต็มที ข้าคงมีแต่ข้าพอพึ่งพา
คนแก่คนเฒ่าเจ้ายังยากแถมเรื่องมากยั่วเย้าเจ้าปัญหาคอยวุ่นวายขวางโลกเสียเวลา
เย่เสียรถมาพ่อคงกลับไปรับกัน สวัสดีค่ะ คุณย่ากับคุณพ่อ แม่เขารอบนอูบงุบงิบนั่น
โอ้ที่รักผมเลิกงานไปครึ่งวัน เลยเหหันไปเยี่ยมแม่แก่ๆแก ขาดคนคอยดูแลแม่ลำบาก ทางอากาศกับโฉมกับซันเจอ
เอายังไงอยู่ที่ไหนเอาสิเชิญโฉมส่วนเกินไม่ดีพอต้องขอลา
โอ้ที่รักใจเย็นๆเย็นๆ มัน แล้วยิ่งโทษไม่มีหนา อีกอย่างหนึ่งเพราะท่านเป็นมารดาให้กำเนิดผมมาและใครกัน ไม่มีท่านไม่มีผมโฉมโหด
คุณมีสิทธิ์แต่แกใช่แม่ฉัน คุณอย่าลืมก้าวหน้าได้เพราะใครกัน ไม่มีฉันใช่จะคุย คุณพี่
ผมจะทำยังไงดีแล้วที่รัก แม่แก่หนักผมลูกชายไม้ฝากฟัง ความดีคุณพลาดเป็นการงานรุงรัง ขอโปรดฟังยังคิดพิจารณา
เราสามคนลงตัวครอบครัวสุข แต่อาจทุกข์มือที่สามสร้างปัญหา เป็นส่วนเกินของครอบครัวตัวตามมา เอาอย่างนี้โฉมคิดว่าถ้าจะดี บ้านหลังเก่าของคนสวนจวนพังแล้ว สั่งนางแห้วถางหญ้าใหม่ซ่อมให้สิ มันเป็นบ้านรับเฉพาะเหมาะแม่ดี แต่ปูนนี้สิ้นลวดลายอาจตายเอง
โฉมโฉมแต่นั่นแม่ผมเลยนะโฉมโฉมทำไมคุณทำแบบนี้โฉม
คุณย่าคะเดี๋ยวแก้วพาเข้าบ้านนะคะ